ท้ายวันนี้นะคะด้วยข่าวของในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะที่ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายสวรรคตของรัชกาลที่ห้าค่ะ ที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงตำบลตะรุโบะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี นายณัฐกิจสิทธิโอสถ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เพื่อเป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบสอง ปี พระองค์ท่านทรงทุ่มเทกำลัง พระวรกายและกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกรแก่ประเทศชาติ ตลอดจนการเลิกทาส ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ได้มีการทำความสะอาดคูน้ำ การเก็บขยะ และการทาสีปรับภูมิทัศน์โดยรอบของสถานีไฟฟ้าแรงสูง ทั้งนี้ก็เพื่อร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยพสกนิกรชาวไทย อย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ